จอยเป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ และหลังคลอดน้องออกมานะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าเราแย่ลงค่ะ เพราะว่าผิวรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือฝ้าหลังคลอดค่ะ คือตามออกมาด้วยนะคะ ไหนจะกระจุดด่างดำอีกค่ะ อันนี้ก็คือหน้าสดของจอยนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเราจะมีฝ้าบริเวณโหนกแก้มตรงนี้นะคะ อันนี้ผ่านการเมคอัพมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองเช็ดให้ดูค่ะว่า ถ้าเราเช็ดเครื่องสำอางออกแล้วเห็นไหมคะ ก็คือจะเห็นฝ้าชัดขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้เครียดมากๆเลยค่ะ จนได้มาเจอตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะ Young Age Glow Overnight Cream นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องแก้ฝ้ากระรอยดำปรับผิวกระจ่างใสค่ะ เนื้อครีมเขาดีมากๆเลยนะคะ คือไม่เหนียวเหนอะหนะใบหน้าเลยค่ะ ก็ทาบริเวณที่เราเป็นฝ้านะคะ หรือว่ารอยดำจุดด่างดำค่ะ ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ จะทำให้จางลงได้ค่ะ และผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ
อยากแนะนำจริงๆค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าวัยเลข3นะคะ ควรดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ อย่าให้คนมาทักตอนที่หน้าเรามีอาการยากเกินแก้ไขแล้วนะคะ เพราะจอยลองแล้วค่ะฝ้ากระจุดด่างดำที่เราเคยมีนะคะ ก็คือจางยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ ใช้แล้วคือจอยเห็นผลนะคะ เลยอยากให้มาลองกันนะคะ จิ้มตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนี้ได้เลย ตัวนี้นะ